สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูแมงคาม นี่ ตัวเขางงๆ เลย นี่ เราจับได้ อุ้ย หนีบ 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 มันจะหนีบ ตัวแมงคาม นี่ ตัวเล็กๆ ที่มันกินหน่อไม้ กินอ้อย กินกล้วย กินอะไร อุ้ย หลายอย่าง กินหลายอย่าง นี่ เป็นตัวสวย แต่โหปาก มีเขา มีเขา มี นี่ อ๋อ มันจับได้ ไม่กัด สวยไหมคะ แมงคาม สวยงาม เราจับได้ตอนเช้านี่ หงายท้องแป่งแหง่งอยู่ หงายท้องหงายท้องอยู่ นี่สวย ถ้าตัวเยอะสวยๆ แต่มันไม่กัดเรา แต่มันดุด มันดุด ดุด เอาปากดุดดุดมือ คือคงจะหิว หาอาหารกิน กินอ้อย กินหน่อไม้ กินของป่า นี่ จับได้ตอนเช้านี้ ข้างหน้าบ้าน กับเสาไฟ จับเสาไฟ เห็นตัวเดียว น่าจะเป็นแมงดาเนาะ มา นี่เป็นแมงคาม แมงคามสวยๆ นี่ โอ้ย เขาสวยจังเลย เขา แต่กินได้นะเนี่ย กินได้ บางคนเขาก็กิน แต่เราไม่กล้ากินเพราะมันตัวแข็ง ตัวแข็งๆ บางคนเขาก็เอาไปทอด ทอดกรอบกินได้ แมงตัวนี้กินได้ แต่เขาสวย ตัวสวยจังเลย นี่ ตัวสวยๆ เลย เห็นมันแปลกดีก็เลยเอามาถ่ายคลิปให้ดู มันสวย มันสวย เขาก็สวย งงเลยเขา ตอนเช้านะเนี่ย เพิ่งจะตี 5 เอง สวยไหมคะ ต้องเปิดไฟ ต้องจะได้สวยๆ นี่ สวยไหม สวยงาม เดินไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ตามแขน ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิป คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า